มาถึงช่วงนี้นะคะกับช่วงคนจะรวยช่วยไม่ได้นะคะ ร้อนแรงมากๆสำหรับธุรกิจนะคะ ตู้เติมน้ำมันของออสซี่ออยล์แล้ววันนี้ค่ะ
ครับ
ประธานกรรมการบริหารเดินทางมาเองเลยนะคะ ต้อนรับคุณสมโชคเดชะประธานกรรมการบริหารบริษัทออสซี่ออยล์จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สมโชคคัรับพี่
สวัสดีคร บ
เจอกันอีกแล
สมโชคมาออกกับเรา 2 ครั้งแล้ว
้ว ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวถามเอาตรงๆเลยนะพี่ feedback ที่ออกรายการเรา2 ครั้งครั้งนี้ที่3เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีผู้สนใจมากครับทั่วประเทศครับ
ที่โทรเข้ามาใช่ไหมคะ
ที่โทรเข้ามาครับ
โอ้โห
สนใจอยากจะมาทำธุรกิจออสซี่ออยล์กับพี่สมโชค
รับไม่ทันเลยครับ ใช่ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับคือเราพูดเนี่ยเรื่องของคุณสมบัติของออสซี่ออยล์ว่าทำงานยังไงวันนี้พี่สมโชคก็เลยยกตู้น้ำมันมาให้
ค่ะ
ใช
ดูกันเล่ย
ทั้ง 2ตู้อันนี้เป็นตู้จริงๆเลย
ครับ ตู้จริงๆเลยครับ
ที่ถ้าเกิดว่าคนที่สนใจจะร่วมลงทุนเนี่ยนะคะก็จะได้ตู้แบบนี้แหละไปตั้งที่บ้านใช่ไหมคะแต่ณตอนนี้ปัจจุบันเรามีทั้งหมดกี่ตู้เท่าไหร่ล่ะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับ ก็มีทั้งหมดประมาณ10,000ตู้ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะทั่วประเทศแต่ว่ามันยังมีช่องว่างอยู่
ครับ มีช่องว่างอยู่ครับ
ถูกไหมคะวันนี้พี่สมโชคก็เลยมาบิวคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งเอาตู้
ครับ
ครับผม
มาให้ดูเลยคุณ
ใช่ใช่ มีความต้องการอยู่เหมือนกันมีความต้องการมากผมพูดจริงๆนะฮะเนี่ยแม่ผมสนใจมากวันนี้ก็เลยเนี่ยมาดูตู้จริงๆเลยว่าเอ๊ะมันจะเหมาะกับการไปเติมน้ำมันตรงแถวไหนยังไงได้บ้างตอนนี้เป้าหมายที่พี่สมโชคต้องการไว้อยู่เนี่ยตอนนี้มี10,000
ใช่
กว่าตู้แล้วยังอยากได้อีกกี่ตู้ครับพี่
คือเป้าหมายก็ทำทั่วประเทศก็คือ 80,000 หมู่บ้านทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ประมาณหมู่บ้านละ3ตู้ครับ
ฮะ
นะคะซึ่งในหมู่บ้านละ3ตู้เนี่ยก็ต้องการทุกภาคทั่วประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ
แม้ว่าช่วงเวลานี้ออสซี่ออยล์หนักสุดจะไปอยู่ทางภาคเหนือก็ตามแต่ว่าในภาคอื่นๆเนี่ยยังมีความต้องการอยู่ทีเนี้ยวันนี้ที่พี่สมโชคเนี่ยเอาตู้มาให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เราได้สัมผัสเนี่ยคืออยากให้เรารู้ใช่ไหมคะเพราะหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่ามันใช้งานยังไง
ใช่ใช้
ครับ
ยุ่งยากหรือเปล่า
งานยากไหมใช่ครับผม
เนี่ยนะเดี๋ยวคุณ <laughs> อาชีพเก่าคุณ
นะ
<laughs> ไม่ยากเลยครับ
มันต้องทำยังไงบ้างครับพี่สมโชคครับ
มาเลย
นี่ฮะก็แบงค์นี่นะครับ
ครับ
หยอดเข้าไปครับ
นี่
นี่ครับ มีเสียงพูดด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้
อุ้ย
กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน แล้วกดปุ่มสีเขียว
อ๋อนี่คือเราต้องเติมเอง
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับอ๋อนี่ก็คือเอาออกมาอย่างนี้
ครับ ครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทแล้วก็เติมใส่รถได้เลยครับ
อุดอันนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ปึ๊บแล้วก็เติมเองได้เลย
เติมได้เลยครับ
อุ้ยง่ายมากแค่กดตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แค่บีบหัวใจ
กดหัวจ่ายตรงนี้แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
ความปลอดภัยนี่มันเป็นยังไงบ้างครับพี่สมโชคเพราะว่าถ้าเอาไปตั้งในหมู่บ้านเนี่ยมันมีคำถามแน่นอนว่าเฮ้ยโดยเฉพาะมันเป็นวัตถุไวไฟมันอันตรายมันมีการควบคุมยังไงบ้างครับพี่
ครับ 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 เราก็มีมาตรฐานนะฮะก็มีความปลอดภัย
ครับ
มีการตรวจสอบจากสำนักงาน พลังงานนะฮะหรือช่างตวงวัด
ครับ
เราก็จะมีระบบ safety ระบบกันระเหยนะครับ และมีลูกบอลดับเพลิงด้วย มีถังดับเพลิงให้ด้วยครับ
ครับ
แล้วมีวาล์วเนี่ยจะกันน้ำมันไหลด้วยครับ
ค่ะ โอ้คือเท่าที่เราทราบมาเนี่ยนะคะโรงงานผลิตตู้ออสซี่
อ๋อ
ครับ
ออยล์เนี่ยค่อนข้างจะมีมาตรฐาน
ใช่ครับ
แล้วเขาผลิตมาหลายปีแล้วมากๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยน้ำมันก็จะมี2ประเภทเนาะพี่สมโชคเนาะก็มีทั้งแก๊สโซฮอล์
ใช่ครับ ใช่ครับ 91
91 กับ
91 กับ
95
โซฮอล์ 95
95 ซึ่งเติมขั้นต่ำอยู่ที่
10 บาท
10 บาท
10 บาทก็เติมได้
ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่สมโชคใช้แบงค์20ไงแต่ถ้าเกิดว่ามีเหรียญ10
ใช่ครับ
บาทคุณก็หยอดได้ก็ไปหยอดช่องที่เขามีเหรียญแบบนั้น
หยอดได้ หยอดเหรียญใช่ครับ
โอ
อ๋อแล้วก็ดึง้หัวจ่ายออกมาแล้วก็กด
ใช่ครับ
ไอ้ปุ่มสีดำแค่เนี้ย
ใช่ครับ
โอ้ยง่ายมากเลยอะ
โอ้ เหมาะกับ อยู่ตามชนบทในพื้นที่ที่แบบห่างไกลนิดนึงอาจจะไม่ต้อง
ระบบที่ห่างไกลปั๊ม
อ๋อ
เติมในจำนวนที่แบบ40-50 บาทขั้นต่ำอะไรเงี้ย10
เยอะ
บาทก็เติมได้
ๆ 10 บาทก็เติมได้
โอ้ตู้นี้
โอ้
ถ้าจะลงทุนครับต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับพี่สม
ค่ะ
ครับ
โชคครับ
อืม
ราคาตู้อยู่ที่ 79,000 บาทครับ
79,000 บาทครับผม
ครับก็สามารถสร้างรายได้เดือนนึงประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือน
ระยะเวลาในการคืนทุนแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันไหมคะ
ถ้าทำเลดีก็ประมาณ1 ปีคืนทุนถ้าทำเลไม่ค่อยดีก็ประมาณสัก2
ค่ะ
ปีคืนทุนครับ
อ
แต่คือเราก็
ื ม
จะไปดูเรื่องของสถานที่ให้ด้วยใช่ไหมฮะไปพิจารณาไปให้คำแนะนำด้วยสมมุติถ้าผมสนใจเนี่ยจะไปทำแต่
ครับ
อืม
ว่าที่มันอาจจะไม่ดีพี่สมโชคก็แนะนำว่าอาจจะต้องเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับพี่
ได้ครับก็ส่งไลน์มาให้บริษัทดูก่อนบริษัทก็ดูทำเลว่ามีประชากรอยู่กี่หลังคาเรือนเราดูวิเคราะห์จากประชากรที่มีมอเตอร์ไซค์ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเราสังเกตนะคะจากตู้ที่ไปตั้งนะคะคุณผู้ชมคือทุกอย่างเนี่ยเขาจะมีทั้ง QR code ให้สแกน
ครับ
ครับ
เวลาที่ระบบขัดข้องด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าอันไหนเนี่ยอันตรายยังไงเขาเขียนมาหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเรื่องของการใช้งาน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราเข้าใจเนี่ยอ่านหนังสือได้ทุกอย่างเนี่ยเราเข้าใจวิธีการทำงานหมด
ใช่ครับ
ครับผม
มันไม่ได้มีความซับซ้อน
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือสำหรับคนที่พอจะมีเงินลงทุนหน่อย
ใช่ครับ
79,000 บาท
ใช่ครับ
คือถ้าทำเลดี1 ปีคืนทุนอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
คือตั้งไว้อยู่หน้าบ้านหน้าพื้นที่ร้านชำเราปกติ1
ครับ
ปีคืนทุนแน่นอน
ครับให้ตู้ทำเงินให้ได้ที่24 ชั่วโมงครับ
คือหลัง
เพราะว่ามันเติมได้ตลอดไงมันไม่ได้มีเวลาทำการเปิดปิดอันนี้คือเติมได้ตลอดแล้วถ้าสมมติว่าน้ำมันหมดแล้วพี่
ตลอด 24ฮะ ใช่ครับ น้ำมันหมดก็สามารถกดแอปพลิเคชันมาที่บริษัทบริษัทก็จะวิ่งไปส่งน้ำมันให้
ทีนี้
ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ครับนานไหมครับพี่
พูด
ในเวลาก็คือ3 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมง
โอ้ 3 ชั่วโมงเท่านั้น
ถือว่าไวมาก
ใช่ครับ
แสดงว่าเรามีจุดกระจายน้ำมัน
มีฮะเรามีจุดเรามีฮับกระจายน้ำมันเรามีทั้งคลังน้ำมันมีทั้งศูนย์ย่อยมีทั้งคลังใหญ่ครับ
อ๋ออย่างหนูเป็นคนลงทุนหนูก็ไม่ต้องไปซื้อน้ำมันมาเติมเองนะแค่โทรหาบริษัทพี่สมโชคเอาน้ำมันมาเติมให้เลย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ทีนี้พูดถึงตัวที่จะทำให้การทำงานเนี่ยมันราบรื่นดีกว่าตัวแอปพลิเคชัน
ครับ
ครับ
คราวที่แล้วเราคุยกันแล้ว
ใช่ครับ
เนาะในส่วนของ Energy Man Aussie Oil
ครับ
ใช่ไหมคะแอปพลิเคชันตัวนี้มันมีความสำคัญยังไงคะพี่สมโชค
นี่ไงที่เห็นหน้าจออยู่ครับผม
ครับเราก็มีทำพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาทำเป็นEnergy Man เพื่อเป็นการส่งน้ำมันให้กับร้านค้าชุมชน
ครับ
ค่ะ
เราก็จะเป็นขายแฟรนไชส์นะฮะจะมีแฟรนไชส์เนี่ยก็คือเราจะมีแอปพลิเคชันแล้วก็มี shelf วางแกลลอนน้ำมันตั้งแต่1 ลิตร5 ลิตร10 ลิตร
ครับ
เอาไว้หน้าร้านค้าชุมชนนะแล้วก็จะเป็นจุด center ให้กับEnergy Man เนี่ยวิ่งเข้าไปรับน้ำมันไปส่งให้เกษตรกรตามบ้านครับ
ครับอ๋อนี่คือแอปพลิเคชันนะ
ใช่ครับ
ค่ะนะคะซึ่ง
โอ้ก็สะดวก
เราจะแบบส่งไปตามบ้านแบบปลีกก็ได้หรือว่าจะมาส่งแบบที่เป็น
ใช่ครับ แบบตู้ก็ได้
ตู้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือลงทุนประมาณ 80,000 อาตีกลมๆนะ 80,000 สมมุติถ้าคนฐานะยากจนอย่างผมเนี่ยผมอยากจะมีธุรกิจปั๊มน้ำมันบ้าง
โอ้โห กล้าถ่อมตัวเนาะเจอพี่สมโชคนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ยแหม
<laughs> แต่ <laughs> แล้วคือมันจะมีแพ็กเกจอะไรที่มันราคาลงทุนน้อยกว่านี้ไหมครับพี่สมโชคครับ
ครับ เราก็มีอีกโมเดลหนึ่งครับเป็นโมเดลธุรกิจเป็นแฟรนไชส์น้ำมันแกลลอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แอปพลิเคชัน Energy Man ลงทุนเพียง 5,000 บาท
5,000 บาท
ใช่ครับ
5,000 บาทผมเป็นเจ้าของธุรกิจปั๊มน้ำมันได้เลย
ธุรกิจปั๊มน้ำมัน
นั่นไง
shelf แกลลอนได้เลยครับ
5,000 บาท
แต่ว่าเป็นแกลลอนคือลักษณะยังไงอะ
เป็นยังไงอะครับพี่
เป็น เหมือน shelf แกลลอนที่วางหน้าร้านค้าชุมชน
อ๋อ
ตั้งแต่1 ลิตรแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็จะมาขับแล้วก็มาเติมเอง นะ
อ๋อนี่
คือลักษณะเป็นแบบนี้
ใช
แบบนี้ไง
เหมือนที่เราเห็นหน้าจ่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเออมันก็สะดวกดีนะ
สะดวกครับ
หรือบางทีก็จะซื้อไปทั้งแกลลอนก็ได้
ซื้อท้ายแกลลอนเลยฮะก็จะเหมาะกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มที่มีเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นยาหรือเครื่องมือการเกษตรครับ
อืม ค่ะ อันนี้ลงทุนเท่าไหร่นะคะเริ่มต้น
ลงทุน 5,000 บาทครับ
5,000 บาทเท่านั้น
5,000 บาทสุดยอด
5,000 บาทแบบนี้เนี่ยถ้าอย่างอันนี้เนี่ย1 ปีคืนทุนถ้าพื้นที่ดีแต่
ใช่ครับ
5,000 บาทตรงนี้เนี่ย
ก็ประมาณ3 เดือนคืนทุนครับ
เอ้ยอันนี้เหมาะกับผม
อันนี้เร็วนะ
อันนี้เหมาะกับ
เออ
ครับ
ผมแต่ว่าตู้เหมาะกับพี่คนมีฐานะนิดหนึ่ง
ใช่
นะฮะโอ้
<laughs> นี่
คือถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ย ติดต่อช่องทางไหนครับแล้วก็มันจะต้องมีขั้นตอนยุ่งยากมากมายขนาดไหนบ้างครับพี่
ก็ไม่ยุ่งยากฮะก็โทรสามารถโทรมาที่ call center ได้เลยนะฮะเบอร์ 021147334 หรือจะ
ค่ะ
add ไลน์ @aussieoil มานะฮะทางเจ้าที่จะบอกวิธีการทำธุรกิจแฟรนไชส์นะคุณมีหน้าร้านอยู่เฉยๆก็สามารถเอาแฟรนไชส์น้ำมันแกลลอนไปวางได้
ครับ
ค่ะ
หรือว่าคุณมีธุรกิจใหญ่ก็สามารถเอาตู้เนี่ยไปวางได้แล้วก็จะมีแบ่งส่วนแบ่งกำไรของแกลลอนเนี่ยลิตรละ2
ค่ะ
บาท
ค่ะ
นะอันนี้ก็จะมีกำไรอยู่ที่ลิตรละ5 บาท
อืมพี่สมโชคพูดถึงการลงทุนธุรกิจที่เกี่ยวกับพลังงานหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็เป็นธุรกิจที่ดีนะฮะเพราะว่าเป็นทุกคนต้องใช้ทุกวัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยคนก็ต้องใช้น้ำมันที่จะเติมรถทุกวันนะก็ขายได้ทุกวันเป็นธุรกิจที่ซื้อแล้วก็หมดไปซื้อแล้วก็ต้องซื้อซ้ำอีกครับ
ค่ะ นะคะและที่สำคัญตอนนี้นะคะทางออสซี่ออยล์เองก็พยายามที่จะรุกตลาดแล้วก็ให้กำลังใจในส่วนของเกษตรกรโดยเฉพาะ
อืม
smart farmer ทั่วประเทศด้วย
ใช่ครับ
สนใจอย่าลืมโทรไปตามหมายเลขที่ขึ้นหน้าจอแล้วบอกว่าชมจากคัมภีร์วิถีรวยนะคะ
จะมีโปรโมชั่นอะไรให้ไหมครับพี่
ลดพิเศษ 5,000 บาทสำหรับคัมภีร์วิถีรวยครับ
สุดยอดเลยค่ะจัดไปรีบโทรเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สมโชคมากๆเลยนะคะ
โอ้โห รีบโทร ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มากครับพี่ขอบคุณมากครับผม